นกับแป้งเป็นคู่รักบ้านนอกธรรมดาคู่หนึ่ง อยู่กินกันมาหลายปี ทำไร่ทำสวนอยู่แถบภาคอีสาน บ้านหลังเก่าโทรมๆ อยู่ท่ามกลางสวนมันกับข้าวโพด แต่ถึงจะจนก็ยังยิ้มให้กันได้ทุกวัน แป้งเคยพูดกับแมนว่า บ้านเราจะเก่าจะโทรมแค่ไหนก็ไม่เป็นไร ขอแค่มีเธออยู่ข้างๆ เท่านั้นพอ แต่แมนไม่คิดแบบนั้น เขามองบ้านคนอื่น มีบ้านหลังใหญ่ มีรถกระบะคันใหม่ มีโทรศัพท์แพงๆ มีทองเต็มคอ เขาอยากลืมจน อยากมี อยากเท่เหมือนคนอื่นเขาบ้าง แล้ววันหนึ่งแมนก็บอกแป้งว่า ฉันจะไปทำงานต่างประเทศ ไปหาเงินมาสร้างอนาคต อีกไม่กี่ปีเราจะมีบ้านใหม่ มีรถใหม่ ไม่ต้องอายใคร แป้งได้แต่ยิ้มแล้วก็พยักหน้า ถึงจะไม่อยากให้ไป แต่ก็ไม่อยากขวางฝันคนที่รัก วันจากกันแมนสัญญาว่าจะโทรกลับทุกวัน จะส่งเงินทุกเดือน จะไม่ทิ้งกัน และในช่วงแรกเขาก็ทำตามที่พูดจริงๆ เงินโอนกลับมาเรื่อยๆ แป้งเอาไปต่อเติมบ้าน ซื้อของใช้ ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ ถึงจะคิดถึงแต่ก็เชื่อใจว่าผู้ชายของเธอยังเหมือนเดิม ปีแรกดี ปีที่สองเริ่มเงียบ จากโทรทุกวันเหลือแค่อาทิตย์ละครั้ง จากส่งเงินทุกเดือนกลายเป็น 2 เดือนครั้ง บางครั้งหายเงียบ ไม่ตอบ ไม่โทร แป้งเริ่มรู้สึกกลัว แต่ก็ยังไม่กล้าถาม จนกระทั่งเพื่อนของแมนที่ไปทำงานด้วยกันกลับมา แล้วบอกว่าแมนมีผู้หญิงใหม่ที่นั่น เขาอยู่กินกันเหมือนผัวเมีย เป็นแรงงานต่างด้าวด้วยกัน แป้งแทบล้มทั้งยืน กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ร้องไห้ทุกคืน โทรไปหาแมน แต่เขากลับพูดแค่ว่า เราเลิกกันเถอะ อย่ารอเลย โลกของแป้งพังลงทันที เธอไม่เหลือใคร ไม่เหลืออะไรเลย อยู่คนเดียวในบ้านที่เคยสร้างด้วยกัน หายใจด้วยความผิดหวัง แล้ววันหนึ่ง เธอเดินผ่านตลาด มีแม่ค้าคนหนึ่งยื่นลอตเตอรี่ให้ เธอไม่ได้อยากซื้อ แต่เหมือนมือมันยื่นไปเอง เธอหยิบมาแค่ใบเดียว แล้วก็เดินกลับบ้านทั้งน้ำตา วันหวยออก ชาวบ้านร้องลั่นบ้าน เพราะเลขที่แป้งซื้อคือรางวัลที่ 1 ทุกคนดีใจเฮฮามารุมแสดงความยินดี แต่แป้งนั่งเงียบมองลอตเตอรี่ในมือ แล้วพูดแค่ว่า บางคนลืมง่ายเกินไป ข่าวกระจายไปทั่วหมู่บ้าน และไปถึงหูของแมน คนที่เคยทิ้งเธอ เขาตกใจรีบติดต่อกลับมาทันที แต่ไม่ใช่เพราะรัก เขาแค่เสียดาย เพราะผู้หญิงที่เขาเลือกไปอยู่ด้วยก็ทิ้งเขาไปแล้ว พอหมดเงินเธอก็หาย ที่แย่ไปกว่านั้นคือ เธอมีผัวอยู่แล้วและลูกสอง แมนกลายเป็นแค่เครื่องมือที่เขาเอาไปใช้แล้วก็โยนทิ้งเหมือนขยะ วันหนึ่ง แมนกลับมาบ้าน ยืนอยู่หน้าบ้านที่ตัวเองเคยฝันไว้ เห็นแป้งในชุดไทยกำลังจะขึ้นรถไปทำบุญกับครอบครัว เขารีบวิ่งไปหา แต่แป้งแค่มองแล้วพูดเบาๆว่า เงินไม่เคยลืมฉัน แต่คนที่ฉันรักลืมฉันได้ง่ายมาก จากนั้นเธอก็หันหลังขึ้นรถโดยไม่หันกลับมาอีกเลย แมนยืนอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่มองด้วยความสมเพช สุดท้ายเขาต้องกลับไปอยู่บ้านเก่า ไม่มีงาน ไม่มีเงิน ไม่มีใครช่วย ต้องรับจ้างทั่วไป ใช้ชีวิตอย่างลำบาก นั่งกินข้าวคนเดียวใต้ถุนบ้านผุๆที่เขาเคยดูถูก